เหรียญโบราณที่มีเนื้อโลหะแปลกๆ คุณรู้ไหมครับนะบางทีนะครับอาจจะมีราคาสูงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะงั้นนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเหรียญโบราณเป็นยังไงนั้นเราจะมาคุยกันครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุรพัฒน์ศิระเรวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญโบราณนะครับซึ่งมีเนื้อโลหะที่ไม่เหมือนเหรียญทั่วไป ตั้งแต่อดีตมานะครับเหรียญเนี่ยมักจะใช้เนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับบางทีถ้าเป็นที่ระลึกดีๆก็อาจจะเป็นเนื้อทองคำแต่จะมีเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับที่ดูแล้วเฮ้ยทำไมรู้สึกแปลกจังเป็นของปลอมหรือเปล่านะครับนั่นคือเหรียญที่เป็นเนื้อดีบุกครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ตามข้อมูลที่บันทึกไว้นะครับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญช้างในพระแสงจักรเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแรกที่ทำขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5นะครับซึ่งในขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุ 15 พรรษาโดยเป็นเหรียญที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเงินอัดปลอมที่มีการระบาดในขณะนั้นครับราษฎรหลายคนก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะแยกไม่ออกระหว่างเงินอัดปลอมและเงินอัดจริงครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับนะเหรียญอัดนั้นนะครับนะจะเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่4นะครับตามข้อมูลของกรมธนารักษ์เหรียญกระสาบดีบุกพระจุลมงกุฎช้างในพระแสงจักรพ.ศ. 2411 เหรียญนี้มีลักษณะกลมแบนขอบเรียบไม่มีขอบเฟืองเหมือนกับเหรียญในยุคปัจจุบันด้านหน้าของเหรียญเป็นตราพระจุลมงกุฎประดิษฐานบนพานแว่นฟ้ากระนาบด้วยฉัตรสองข้างด้านหลังของเหรียญเป็นรูปช้างยืนแท่นหันหน้าไปทางซ้ายอยู่กลางพระแสงจักรมีข้อความบอกราคาเป็นภาษาไทยว่า16อันเฟืองเบื้องล่างเป็นอักษรจีนด้านซ้ายเป็นเลขอาราบิก 1/16 ด้านขวาเป็นอักษรโรมันตัว F เหรียญนี้มีขนาด 32 มิลลิเมตรครับมีน้ำหนักประมาณ 7.6 กรัมเหรียญมีความหนา 0.15 เซนเป็นเหรียญที่ทำมาจากเนื้อโลหะดีบุกครับสำหรับเหรียญนี้นะครับออกใช้เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2411 ได้มีการใช้หมุนเวียนอยู่ช่วงหนึ่งและถูกยกเลิกใช้หมุนเวียนไปเมื่อวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2418 ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือเหรียญกระสาบไทยฉบับสมบูรณ์เล่มสีเหลืองนะครับสภาพผ่านใช้มีราคาเหรียญละ 2,000 ถึง 5,000 บาทและสภาพไม่ผ่านการใช้มีราคาเหรียญหนึ่งประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทกันเลยทีเดียวครับแต่ในปัจจุบันเหรียญนี้ มีราคารับซื้อสภาพทั่วไปนะครับราคาก็จะอยู่ราวๆเหรียญหนึ่งนะฮะประมาณนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาทสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าสวยๆนะฮะบอกเลยว่าหายากมากๆครับราคารับซื้อปัจจุบันก็ยังเป็นหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับซึ่งนะฮะเหรียญที่เป็นเนื้อดีบุกนั้นนะต้องบอกเลยว่าการเก็บรักษานั้นค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าสมัยโบราณนั้นนะครับโลหะดีบุกนะครับนะเวลาเอามานะครับมีโอกาสที่จะแตกหักง่ายนะครับถ้านำไปใช้นะครับผิวที่มีการเคลือบประหลอดไว้นะครับนำไปใช้นะครับประหลอดก็จะหายไปนะครับเป็นดำๆนะครับเป็นของชำรุดเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยถ้ายังสวยๆนะเคลือบดีๆนะบอกเลยว่าเหรียญนี้นี่คือแพงมากๆและหายากเลยทีเดียวครับไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบ้านไหนมีการเก็บเหรียญแบบนี้ไว้อยู่เป็นสมบัตินะครับถ้าคุณอยากปล่อยนะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับส่งภาพมาประเมินราคากันก่อนนะครับซึ่งร้านปาหนันบอกเลยว่าไม่มีนโยบายทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเหรียญโบราณนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะครับ